มาแล้วจ้าสองโต10หางยายแลงวดที่แล้วเขาสองตัวล่างตรงๆ43ฝ่าวมาเบิงฝ่าวหา lottery กันเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะ ก็มาพ้อกับแอดมินเนาะจ้ะใน วันอังคารที่ 20 กุมภาพันธ์เนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้เนาะจ้ะแอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของยายแลเนาะจ้ะแล้วก็แนวทางของแอดเนตรพารวยพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของยายแลกันก่อนเลยจ้าซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา 16 กุมภาพันธ์เพิ่นก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวล่างเนาะจ้าตรงๆเลยนั่นก็คือ 43 พี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่ 1 มีนาคม 2567 กันต่อเลยจ้าซึ่ง ยายแลเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้มา2โต10หางเช่นเคยเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นให้เด่นไปที่8กับ3เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้เด่น8กับ3จ้ะ1มีนาเด่น8กับ3ชุด2โตก็ได้แก่6 9 8 6 8 2 8 5 8 4 8 3 78 73 36 และ53เด้อพี่น้องเด้อ2โต10หางแนวทางแอดยายแลเนาะจ้ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะจ้ะแนวทางของเพิ่นก็ให้เขาอยู่เรื่อยๆเนาะพี่น้องก็แคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันที่ชุด3โตยายแลกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1มีนาคม 2567 ชุด3โตนะจ๊ะก็ให้เด่นไปที่8กับ3ชุด3โตก็ได้แก่369 386 382 385 384 683 378 และ673เด้อพี่น้องเด้อแนวทางชุด3โตยายแลเนาะจ้ะใบสมตำนานยายแลเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่ชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของแอดเนตพารวยเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1มีนาคม 2567 ชุด3โตที่แอดเนตพารวยเพิ่นให้ก็คือ 996 668 998 ต่อด้วยชุด2โตเนาะจ้ะ96 68 98 99 97 และ66เด้อจ้าแนวทางแอดเน็ตพารวยเนาะจ้ะก็ถือว่าเป็นแนวทางที่น่าติดตามเช่นเดียวกันเนาะจ้ะมักก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อก็อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้นำเด้อจ้ะกันพลาดกันตกรถเด้อพี่น้องแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งบ่ว่าสิเป็นแนวทางของแอดยายเล่เนาะจ้ะชุด3ตัวเนาะจ้ะแนวทางแอดเน็ตพารวยแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจากทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆและจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามผืนดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะสิถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า